มีคนถามเยอะนะพอดีว่าผมมีเหรียญให้โชว์ให้ดู นะเป็นเหรียญของหลวงพ่อดำฮะ หลวงพ่อดำวัดเขาเกลือตอนหลังมาแรงมากหลวงพ่อดำวัดเขาเกลือนะ ท่านเก่งในเรื่องนะ ปัดเป่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำฮะคุณไสยมนต์ดำนะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนี่เหรียญเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับนะเป็นแบบเหลี่ยมแบบเนี้ยนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเนี้ยนะครับเป็นแบบเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะเหรียญเขานะเป็นแบบเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วก็มีนะหลวงปู่ดำเนี่ยนั่งอยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีเสือ นี่นะเหรียญนี้สวยมากนะครับสวยมากนี่นะฮะให้ทาง TikTok ได้ดูก่อนนะครับนะ TikTok ได้ดูก่อนเนี่ยฮะเหรียญสวยมากเลย นะครับนี่ นะท่านจะเห็นเต็มเต็มเต็มหน่อยนะครับนะท่านจะเห็นเต็มเต็มหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยนะบางทีจะไม่ชัด ถ้าเป็นแนวตั้งนี่ผมเอามาแนวนอนก็ท่านจะดูได้ชัดหน่อยเห็นไหมฮะเนี่ยสวยไหมท่านว่าสวยไหมล่ะนะเหรียญเนี่ยฮะอักขระยันเต็มหลังเลย มีคนบอกแนะนำผมว่า นะเอาเหรียญเนี่ยเอาไว้ที่รถ นะเอาไว้ที่รถ นะคือช่วยในเรื่องของนะแคล้วคลาด ปลอดภัย นะนี่ฮะ หลวงพ่อดำวัดเขาเกลือหรือหลวงปู่ดำที่เขาเรียกกันนะฮะ นะสวยมากใช่ไหมคุณต่อนะต่อศักดิ์บอกสวยฮะ นะสวยนี่อย่างเงี้ยไม่ต้องเลี่ยมเลยนะไม่ต้องเลี่ยมเพราะเราจะใช้พุทธคุณไงเราจะใช้พุทธคุณเราไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะเพราะว่าเขามีนี่นะเขามีห่วงอย่างนี้นะเราก็มีเชือกแบบเนี้ยเราก็แฝนไว้ที่รถเลย นะแฝนไว้ที่รถเลยอย่างนี้ นี่นะแฝนไว้ที่รถเลย เนี่ยฮะ นะสวยเหรียญหลวงปู่ดำสวยครับนะคุณนิพนธ์บอก นะสวยนะสวยฮะนี่เห็นไหมวันนี้เราได้เห็นกันชัดๆนะเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนำเอาวัตถุมงคลมาให้ดูกันเนี่ย ผมจะเอามาให้ท่านส่องด้วยเอามาให้ท่านดูใกล้ๆด้วยเอาเป็นว่านะมานะพูดถึงหลวงปู่ดำแล้วเนี่ยนะครับมาดูนะมาดูพระกริ่งของท่านหน่อยเป็นพระกริ่งมนเศรษฐี ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครค่อยมีนะพระกริ่งรุ่นเนี้ย พระกริ่งมนเศรษฐีของหลวงปู่ดำวัดเขาเกลือ พราหมณ์หนูเนี่ยนะพราหมณ์หนูโอ้ตอนนี้พราหมณ์หนูดังมาก ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากพราหมณ์หนูเนี่ยนะครับยอมรับอ่ะมีอีกองค์หนึ่งพราหมณ์หนูบอกหลวงปู่อ่อง หลวงปู่อ่องเพิ่งมีประสบการณ์นะใครได้อ่านนะได้อ่านในสื่อเห็นไหมหลวงปู่อ่อง นะรถ ตกลงไปในน้ำ3 คนพ่อแม่ลูกไม่มีใครเป็นอะไรเลยรถพลิกคว่ำนะตกลงน้ำรอดหมดเลยหลวงปู่อ่องจันทบุรีเหมือนกัน หลวงปู่อ่องนะใส่รูปถ่ายหลวงปู่อ่องใส่เหรียญหลวงปู่อ่อง รอดตายราวปาฏิหาริย์นี่เขาบอกว่าไม่เชื่อไม่ได้นะเรื่องแบบเนี้ย ไม่เชื่อไม่ได้นะ คือเรื่องอุบัติเหตุใน ในประเทศไทยเนี่ยผมบอกนะครับมันเกิดขึ้นบ่อยๆนะเกิดขึ้นบ่อยๆมันเหมือนกับเนี่ย นะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงนะแต่เขาบอกว่ามีเด็กที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นะที่เลวร้ายเนี่ยนะเขาบอกว่าในคอเนี่ยห้อยเหรียญหลวงพ่อ ห้อยเหรียญใช่ไหมใช่ไหมฮะผมยังไม่ได้รู้แต่ว่ามีคนแจ้งมาว่าเป็นของหลวงพ่อรวยอ่ะนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกอ่ะนั้นผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวหาข้อมูลมาอีกทีแล้วจะมาคุยให้ท่านฟังนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยผมบอกนะครับว่า เรามีสิ่งมงคลแบบนี้ติดไว้ก็ดีฮะ นะติดตัวติดรถไว้ก็ดีเพราะจริงๆเนี่ยนะครับวินาทีนั้นเนี่ยผมบอกนะ เป็นขวัญกำลังใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้เหมือนเหรียญของ นะเหรียญพญาเต่าเรือนน่ะ หลวงปู่หลิวอ่ะไม่ทันหลวงปู่หลิวด้วยนะที่มีประสบการณ์ตอนนั้นน่ะทันหลวงปู่หลิวที่ไหนล่ะไม่ทันนะครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นทีหลังแต่ว่าผู้หญิงท่านหนึ่งเขาแขวน นะติดตัวไว้ตลอดนะเป็นเหรียญเล็กๆนะ ปรากฏว่าเขาขับรถไปแล้วไปมีอุบัติเหตุอ่ะ ตกลงน้ำไปทั้งคืนน่ะท่านเชื่อไหม ตกทั้งคืนเลยจมลงไปอยู่ในน้ำน่ะ แต่รอดตายราวปาฏิหาริย์ แล้วไม่มีคนเห็นน่ะฝ่าคนจะมาเห็นน่ะคิดดูแล้วกัน เขาบอกว่าเขาเล่าบอกว่าโอ้โหแต่ตัวเขามีแต่แผลนะเพราะว่าไปแช่อยู่ในน้ำอ่ะเขาบอกว่าโผล่มาได้แค่จมูก โผล่ได้แค่จมูกแต่ผมบอกนะถ้าใครเป็นเขาในวินาทีนั้นนะผมบอกว่ามันทรมานมากนะวันเวลาที่ผ่านไปอ่ะนะวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงโอ้โหมันยาวนานมากอ่ะเพราะว่าเขา นะเขาโผล่ขึ้นมาได้แค่จมูกอ่ะ เขาบอกว่าหายใจเนี่ยมีแค่จมูกแล้วพอมีแค่จมูกเรานึกถึงอะไรฮะ นึกถึงเต่าฮะเต่าเวลาที่จะ อยู่ในน้ำอยู่อะไรเนี่ยเขาก็โผล่มาแค่หัวเขาอะฮะ นะแค่จมูกขึ้นมาหายใจฮะ นะคล้ายๆอย่างนั้นเลย นั่นเขารอดตายเขาบอกว่าด้วยความศรัทธาในหลวงปู่หลิวนะมีเหรียญพญาเต่าเหรียญเล็กนะครับซึ่งไม่ทันหลวงปู่หลิวนะสร้างขึ้นทีหลังนะ นี่ก็คือสิ่งที่ นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจและช่วยได้นะครับ นะนี่คุณพรเทพบอกรถนะเลขออกทะเบียนรถเขาด้วยไอ้นี่เนี่ยที่ผมเอามาพูดในรายการเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมานะอยากจะปั่นรุ่นไหนอยากจะเชียร์รุ่นไหนก็เอามาพูดนะไม่เอาครับนะผมไม่เอาผมไม่มานั่งเทียน นะผมไม่มานั่งเอาข้อมูลเท็จมาให้แฟนรายการนะครับ มันต้องเอาข้อมูลจริงมาคุยกับท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะไม่ใช่เอาข้อมูลเท็จมานั่งเล่ากันนะครับนะสมัยก่อนอาจจะใช่นะตั้งนะคือปั้นน้ำมาเองนะครับนึกเองเออเองแล้วก็มาพูดแต่ผมไม่อะครับผมเอาเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเอามาพูดให้ท่านฟังเขาบอกว่าวัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจแล้วช่วยได้จริงๆนะเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ผมบอกว่าผมชอบพระกริ่งใจจริงเนี่ยส่วนลึกเนี่ยผมชอบพระกริ่งมาก ผมเข้ามาในวงการเนี่ยนะครับเวลาที่ผมไปดูพระกริ่งเนี่ยผมชื่นชอบมากเลยเห็นแล้วชอบ แต่พระกริ่งเป็นพระที่แขวนยาก น้ำหนักเขามี องค์เขาค่อนข้างใหญ่ นะท่านจะเห็นตอนที่เขาสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เขาสร้างคู่กันแต่ปัจจุบันเขาสร้างแยกเมื่อก่อนเนี่ยพระกริ่งกับพระชัยวัฒน์ เขาจะสร้างคู่กันนะถ้าไปดูเนี่ยของวัดสุทัศน์สมัยเมื่อก่อนนะ วัดสุทัศน์เนี่ยเวลาเขาสร้างวัตถุมงคลเขาจะสร้างพระกริ่งแล้วก็พระชัยพระกริ่งแล้วก็พระชัย นะพระกริ่ง สำหรับนะเอาในความคิดนะ สำหรับผู้ชายส่วนพระชัยเนี่ยสำหรับผู้หญิงและเด็กเพราะองค์จะย่อมลงมาเล็กลงมา เขาแยกพุทธคุณออกไป นะพระกริ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของนะโรคภัยไข้เจ็บ นะรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะปัจจุบันก็เป็นเรื่องของนะเมตตาโชคลาภด้วย ส่วนพระชัยเป็นเรื่องของชัยชนะการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ย นะจะมีโชคมีลาภนะมีชัยอ่ะเขาบอกนะประมาณอย่างนั้นแต่พระชัยในหลังๆเนี่ย ไม่ค่อยมีคนสร้างสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาสร้างจะเป็นพระกริ่งซะมากกว่า นะพระกริ่งก็คือพระไภสัชยคุรุประภา นะหรือพระหมอตามโบราณนะเขามาเขาเด่นมาทางนั้น เขาพอๆกับหมอชีวกโกมารภัจนั่นแหละนะถ้าพูดถึงนะที่พูดถึงหมอในด้านการรักษาในสมัยพุทธกาลเราก็ต้องพูดถึงหมอชีวกโกมารภัจ ฉะนั้นคนแก่ๆเนี่ยนะแก่ๆหรือคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีที่พึ่งพิงเนี่ยผมบอกว่ามีอยู่สองอย่าง นะที่ท่านสามารถจะไปขอแล้วนะประสบความสำเร็จทางใจค่อนข้างมากมีอยู่สองอย่างมีหมอชีวกโกมารภัจ หนึ่งแล้วก็แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมสอง ผมบอกนะครับใครที่เป็น นะเป็นโรคร้ายใครที่มีโรคเป็นแล้วไม่หายนะก็ไปขอกำลังใจได้ เขาเรียกว่าพอกำลังใจเข้มแข็งกำลังกายมันก็แข็งแรงขึ้นมาได้ แล้วหลายคนประสบความสำเร็จนะ